สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับการทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดราศีมังกรนะครับ จะเป็นการเจาะลึกดวงประจำเดือนเมษายนปี 2567 กันนะครับ แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายดวงครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับผม ไปที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ ดวงการงานนะครับ ดวงการงานของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้นะครับ ซึ่งจากภาพที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ มันเป็นภาพการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดนปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะครับ มีโอกาสนะครับจะได้รับงานที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าในมุมมองผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ หากคุณเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ เตรียมพร้อมทั้งใจนะครับ ร่างกายหรือว่าความพร้อมทั้งต่างๆ ความรู้นะครับ องค์ประกอบต่างๆในครบเนี่ย การที่ได้งานเพิ่มนะครับ การที่โดนปรับรูปแบบการทำงานเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือได้ปรับยศปรับตำแหน่งนู่นนี่นั่นนะครับ แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับว่าเราจะทำมันออกมาได้ดีไหมนะครับ หากเราทำมันออกมาได้ดี ผมเชื่อว่างานของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้ ไปในทิศทางที่ดีนะครับ เพิ่มเติมนะครับก็คือ โอกาสอย่างนี้มานะครับ คุณอย่าเพิ่งหยุดการเรียนรู้นะครับทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ได้เต็มที่นะครับ พูดคุยกับคนรอบข้างนะครับ ก็คือสร้างความสัมพันธ์เนี่ยนะครับ ปรับความเข้าใจอย่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะครับ ถ้าหากว่าเป็นในรูปแบบนี้นะครับของชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ ดวงการงานในมุมมองผมถือว่าดีนะครับ แต่อยู่ที่ตัวเราอีก 50% นะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนไปเตรียมพร้อมนะครับ เพื่อที่จะลุยงานออกมานะครับ งานออกมาดีนะครับ ผู้ใหญ่จับจ้องจด มองอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าโอกาสดีๆมาถึงคุณแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ถือว่าในเดือนเมษายนนี้นะครับ มีโอกาสขยับขยายธุรกิจนะครับ เจริญเติบโตรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นขาขึ้นเลยก็ว่าได้นะครับ สิ่งดีๆที่จะตามมานะครับ ก็คือคู่ค้าพันธมิตรอันนี้นะครับ เราต้องคุย ต้องเจรจา ต้องหารือกันให้ดีนะครับ คู่ค้าจะนำพาคุณสู่ความสำเร็จได้นะครับ แต่จะมาจากการพูดคุย การเจรจานะครับ การวางแผนด้วยกันทั้งคู่นะครับ ห้ามเอาความคิดของคนใดคนหนึ่งเป็นใหญ่นะครับ หากเราเตรียมตัวดีเนี่ยนะครับ รายได้หรือว่ายอดขายนะครับ กำไรเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนคนที่ตกงานนะครับ หรือคนที่กำลังหางานอยู่นะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ คุณต้องเพิ่มในเรื่องของความพยายามขึ้นมาอีกนิดนะครับ เพิ่มความพยายามไม่พอนะครับ ต้องเพิ่มความรู้นะครับ ความสามารถบุคลิกนะครับ ถ้าเพียงพอแล้วนะครับ คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้ว เดินออกไปสมัครงานนะครับ หรือว่าสมัครงานออนไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนดวงการเงินนะครับ ดวงการเงินโชคลาภนะครับ ในเดือนเมษายนนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ คุณจะได้เงินก้อน ทรัพย์สินก้อนใหญ่นะครับ ดีไม่ดีอาจจะเป็นมรดกนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ โอ้ อันนี้ภาพชัดมากนะครับ ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของชาวราศีมังกรนะครับ รายได้เพิ่มขึ้นสูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่นี้นะครับ เงินก้อนใหญ่บางครั้งนะครับ อาจจะมาจากทรัพย์สมบัติก้อนโตนะครับ หรือบางทีก็อาจจะมาจากเงินเก็บของเรานี่แหละนะครับ ที่เก็บหอมรอมริบมานะครับ ถึงเวลาพอแล้วนะครับ พอที่จะไปซื้อทรัพย์สินก้อนโตก้อนใหญ่นะครับ บ้านหลังใหญ่ที่ดินนะครับ หรือบางคนก็อาจจะเป็นมรดกก็ได้นะครับ โชคลาภมีเข้ามาให้เห็นนะครับ พอสมควรนะครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นโชคลาภลอยนะครับ บางทีก็จะเป็นโชคจากความรู้ของเรานะครับ เช่นการลงทุนนะครับ การลงทุนหุ้นบิตคอยน์อะไรต่างๆนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นโชคจากความรู้นะครับ ต้องขยายความนิดนึงนะครับ ว่าอันนี้มันไม่ได้มาจากโชคอย่างเดียวนะครับ มันมาจากความรู้การลงทุนของเราด้วยนะครับ ความรู้บวกกับโชคนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ หากเราลงทุนด้วยความรู้บางทีผลตอบแทนอาจจะได้อยู่ที่ 10% นะครับ บวกโชคเข้าไปนะครับ อาจจะบวกขึ้นไป 20 30 40 50 อันเนี้ยโอกาสเกิดขึ้นเป็นไปได้มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสมาแล้วนะครับ เก็บมันไว้ให้ดีนะครับ แต่ถ้าหากยังไม่มีความรู้ อย่าเพิ่งไปแตะเกี่ยวกับตรงนี้นะครับผม ส่วนค่าใช้จ่ายของชาวราศีมังกรนะครับ ก็ไม่แพ้รายได้เหมือนกันนะครับ สูงพอสมควรนะครับ สูงแบบโดดเด่นขึ้นมาก็คือ ปกติเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ย มาเดือนละหมื่นผมสมมตินะครับ เดือนนี้มันมากกว่าเดือนละหมื่นนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าหากชาวราศีมังกรเนี่ยมีการเตรียมตัววางแผนอย่างดีไม่ได้กระทบอะไรเลยนะครับ เงินรายได้ที่เข้ามามากพอเนี่ยจะทำให้คุณมีเงินเก็บนะครับ เหลือกินเหลือใช้นะครับ สามารถเก็บหอมรอมริบนะครับ เป็นเงินเก็บได้เลยนะครับ แต่ต้องวางแผนดีๆนะครับ อะไรยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งใช้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของดวงความรักนะครับ ในเดือนเมษายนนี้คนโสดนะครับ จะมีพ่อสื่อนะครับ แม่สื่อนะครับ พ่อชักแม่สื่อนะครับนำพามาให้เจอกับคุณนะครับ จนทำให้คุณแบบว่ารู้สึกเร่งรีบ รู้สึกแบบเฮ้ย ต้องตอนนี้เลย ต้องแบบโอ้ ผมแนะนำแล้วกันนะครับ การที่มีพ่อสื่อพ่อชักเข้ามาเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับ มันอยู่ที่เราสองคนนี่แหละนะครับ จะค่อยๆเริ่มไปนะครับ ก็อาจจะลองค่อยๆคบหาดูใจกันนะครับ เริ่มจาก0นะครับ จนถึง100นะครับ อย่าเร่งรีบนะครับ เดี๋ยวมันจะดีเอง เดี๋ยวมันจะเห็นภาพชัดเองนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีคู่ครองนะครับคบหาดูใจหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะครับจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเป็นจังหวะที่มีกิจกรรมมีการทำกิจกรรมร่วมกันค่อนข้างเยอะนะครับบางคู่เนี่ยนะครับถือว่า happy ending มีความสุขนะครับบางคู่ที่เริ่มคบหาดูใจกันก็มีตกลงปรงใจนะครับที่จะแต่งงานกันนะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะครับก็มีลูกนะครับขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเลยนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับมองตารู้ใจกันเลยนะครับ แน่นอนนะครับการอยู่ใกล้กันมากเกินไปนะครับมันมีความสุขแหละนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะครับกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับอันนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับคุยกันด้วยเหตุด้วยผลผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้นะครับแต่ถ้าหากใจร้อนนะครับไม่แน่อันนี้ อาจจะมีปัญหาลามไปเป็นปัญหาใหญ่เลยก็ได้นะครับ ส่วนสุขภาพร่างกายนะครับของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้นะครับ ถือว่าร่างกายแข็งแรงดีนะครับแต่ขอให้คุณแบบว่าตระหนักถึงการพักผ่อนนะครับพักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนให้เต็มที่แค่นี้ร่างกายเราก็แข็งแรงแล้วนะครับ แน่นอนนะครับอย่างที่ผมย้ำมาทุกคลิปนะครับไม่ว่าเราจะดวงดีแค่ไหนนะครับไม่ว่าเราจะดวงเป็นอย่างไรอย่าลืมหมั่นสะสมบุญนะครับตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับผมเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตนะครับหากดวงคุณดีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับหากตอนนี้ยังรู้สึกไม่ดีผมเชื่อว่าอีกไม่นานคุณจะรู้สึกดีนะครับผมขออวยพรนะครับให้คุณสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับภายใน3วัน7วันนะครับสุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านพันล้านร้อยล้านภายใน3วัน7วันด้วยนะครับผมสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้สวัสดีครับ